คำเป่าประกาศเพื่อขอการปกป้องของพระเจ้าไม่มีอาวุธใดที่สร้างมาเพื่อต่อสู้ข้าพเจ้าจะจำเริญขึ้นได้และข้าพเจ้าจะปรับโทษทุกลิ้นที่ลุกขึ้นต่อสู้พิพากษาปรับปรามข้าพเจ้านี่เป็นมรดกของข้าพเจ้าในฐานะผู้รับใช้ของพระเจ้าและความชอบธรรมของข้าพเจ้ามาจากพระองค์โอพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดอิสยาบทที่ 54: ข้อ17 ไม่มีอาวุธชิ้นใดที่จะต่อสู้เจ้าแล้วเอาชนะเจ้าได้เจ้าจะหักล้างทุกลิ้นที่ปรักปรำเจ้านี่เป็นมรดกของบรรดาผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้าและเป็นการพิสูจน์ยืนยันจากเราว่าเขาไม่ผิดองค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้นหากมีผู้ใดที่กล่าววาจาหรืออธิษฐานต่อต้านข้าพเจ้าหรือหาทางทำร้ายหรือปฏิเสธข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอยกโทษให้พวกเขา ขอพระองค์ทรงให้อภัยพวกเขาข้าพเจ้าขออวยพรพวกเขาในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์มัทธิวบทที่5ข้อ4 3สถึงสีท่านทั้งหลายได้ยินคำกล่าวไว้ว่าจงรักเพื่อนบ้านและเกลียดชังศัตรูแต่เราบอกท่านว่าจงรักศัตรูของท่านและอธิษฐานเผื่อบรรดาผู้ที่ข่มเหงท่านเพื่อท่านจะได้เป็นบุตรของพระบิดาของท่านในสวรรค์ พระองค์ทรงให้ดวงอาทิตย์ขึ้นแก่ทั้งคนชั่วและคนดีและทรงให้ฝนตกแก่ทั้งคนชอบธรรมและคนอธรรมโรมบทที่ 12: งข้อ14จงอวยพรแก่ผู้ที่ข่มเหงท่านจงอวยพรและอย่าแช่งด่าเลยบัดน,นี้ข้าพเจ้าประกาศว่าข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าองค์เดียวของข้าพระองค์นอกจากพระองค์ไม่มีพระอื่นใด พระเจ้าผู้ทรงชอบธรรมพระผู้ช่วยให้รอดพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ข้าพระองค์นมัสการพระองค์ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ขอยอมจำนวนต่อพระองค์อีกครั้งด้วยใจเชื่อฟังอย่างเต็มที่ข้าพระองค์ขอทำตามพระวจนะของพระองค์ด้วยยอมจำนวนข้าพระองค์จะต่อสู้กับมารซาตานในทุกทางไม่ว่าจะในความกดดันการโจมตีการล่อลวง และกลอุบายทุกอย่างหรือกับทุกคนที่ถูกมันใช้มาต่อสู้กับข้าพระองค์ข้าพระองค์จะไม่ยอมจำนวนต่อมาข้าพระองค์จะต่อต้านมันจะขับไล่มันออกไปจากชีวิตของข้าพระองค์ในพระนามพระเยซูข้าพระองค์ขอต่อสู้และขับไล่ความอ่อนแอความเจ็บปวดโรคติดต่อการติดเชื้อการอักเสบโรคมะเร็งโรคภูมิแพ้เชื้อไวรัสเวทมนต์ไสยศาสตร์ และความตึงเครียดที่เข้ามาในทุกรูปแบบอย่างเฉพาะเจาะจงโะองเจ้าค่าบัดนี้ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ที่โดยการซิมพระชนของพระเยซูบนไม้กางเขนได้ทำให้ข้าพระองค์หลุดพ้นจากคำแช่งสาปและเข้าสู่พระพรทุกประการของอับราฮัมผู้ซึ่งพระองค์ได้ทรงโปรดอวยพรกาลเทียบทที่3ข้อ13-14ถึงพระคริสต์ได้ทรงไถ่เรา ผลจากคำสาปแช่งของบทปัญญัติโดยทรงรับคำสาปแช่งแทนเราเนื่องจากมีเขียนไว้ว่าผู้ใดถูกแขวนบนต้นไม้ก็ถูกแช่งสาปแล้วพระองค์ทรงไถ่เราเพื่อว่าพระพรที่มีแก่อับราฮัมจะมาถึงคนต่างชาติโดยทางพระเยซูคริสตเพื่อว่าโดยความเชื่อเราจะได้รับพระวิญญาณตามพระสัญญาไม่ว่าจะเป็นการยกชูการมีสุขภาพดีความอุดมสมบูรณ์ ความเจริญรุ่งเรืองชัยชนะความโปรดปรานของพระเจ้าและมิตรภาพของพระองค์ปฐมการบทที่14ข้อหนึ่งอับราฮัมชรามากแล้วและองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอวยพรเขาทุกด้านข้าพระเจ้าขอเป่าประกาศในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน